เมื่อกี้เห็นดึงอยู่ อู้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อย่านะอย่านะ เดี๋ยวผมดูก่อน ติดมากไหมอู้ ก็ได้อยู่ แปลกจังปกติจะพัน พันมากนะ พันนิดเดียวเองพันข้าวก่อเดียว
มันกินกินวะ
อืม นึกว่าไม่โดน อืม ก็ลูกตาเลย อยู่ไหมวะ เงียบเลยเหมือนไม่อยู่อุ้ยอยู่นี่หว่า ปลาหมอนะครับ ต้นหญ้า อุ้ย พันต้นหญ้า อ๋อ ติด ติดแล้วเพื่อนติดแล้ว ติดแล้ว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  ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วเรามาลุ้นกันนะครับ เมื่อกี้เห็นดึงอยู่ อู้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อย่านะอย่านะ เดี๋ยวผมดูก่อน ติดมากไหมโอ้ จะได้อยู่ นั่นไง โอ้ นี่นะครับผม ใส่เข้าไป เก็บเบ็ดตอนเช้านะครับผมก็พอดีไม่ได้เปิดคลิปมานะครับเดินเก็บมาเรื่อยเพราะว่าทางบ้านเขาเปิดเพลง นะครับเปิดเพลงกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ เลยไม่ได้ เปิด เปิดคลิปนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน วันนี้พามา เอ้าติดอีกแล้ว ฝั่งเดิมแสดงว่าปลาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งโล่งๆนะแต่ว่ามีปลานะครับ เอ้าอู้ เดี๋ยวก็เบ็ดหายตกใจหมด นึกว่าดึงเบ็ดถ้าดึงเบ็ดไปนี่ยากนะครับเพราะว่า มันเป็นน้ำนะครับเป็นคล้ายๆทะเลสาบไม่มีข้าวนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตัวเล็กตัวใหญ่แต่เมื่อกี้เห็นดึงอยู่น่าจะอยู่นะครับ อ้าวสวยเหมือนกันสวยเหมือนกัน อ่า ปลาทบ้านนะครับผมก็ใส่จากข้างกระต๊อบพ่อมาเลยนะครับก็เห็นจากที่ เอาปลาไหลตัวหนึ่งไปให้พ่อเมื่อกี้นะครับก็ นี่นะเมื่อคืนผมมาใส่ไว้สองทุ่มนะครับยายให้เขียดมา ตอนกลางวันไปตัดยูคากับน้านะครับ หัวเบ็ดนี้ติดอยู่ดีนะครับก็ส่วนมากจะไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ แต่ก็ต้องถ้าตัวใหญ่ๆก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามันติดลึกหรือเปล่านะครับ ใช้เป็นเบอร์สิบห้ากับสิบเจ็ดนะครับผมชอบชอบหัวใหญ่ๆหัวเบ็ดใหญ่ๆเวลามันติดปลาตัวใหญ่มันจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่เยอะกว่านะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นลูกเขียดนะใส่เบ็ดเยอะนะครับแต่ว่าไม่ได้ดูนะครับใส่เสร็จก็ขับดูรอบเดียวนะครับ ได้เกือบสองโลนะครับเมื่อคืนดูรอบเดียว โลกว่านะครับ ติดปลา เจ็ดตัวนะครับ ปลาเจ็ดตัว นะทาง ทางบ้านประกาศนะครับผม ประกาศเอ่อวัว วัวของหมู่บ้านครับ มีชาวบ้านเอาไปคืนครับก็หาเจ้าของต่อนะครับ เป็นการเลี้ยงเอาลูกนะ โอ้โหถ้าไม่มีคนไปจับจำหน่าย เงียบเลยนะมองไปฝั่งนี้ หรือเปล่า มีรอยกินนะครับผมหลังฉีก